ฮายาฮีโร่ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนายเฟรดดี้นะ ผมจะมาเล่นต่อจาก part ที่แล้ว โอเคลุยไปเลย นะครับ ก็คือมันจะมีโหมดแข่งรถให้ผมเล่นนะครับ เพื่อที่ขอปิดก่อน ปิด ขอปิดก่อนนะให้ผมเล่นนะ ซึ่งผม คือแบบมันยาก ผมก็เลยตัดฉากนั้นไปแล้วก็ตอนนี้เนี่ย noob เนี่ยได้ ได้ ได้โอ้ย ได้คิดที่จะ ตอนนี้ noob ได้เจอแฮกเกอร์แล้วนะ จะทำจะทำการโจมตีแฮกเกอร์ เกอร์ให้ จะพยายามจัดการแฮกเกอร์นะครับ ตอนนี้ ซึ่งวิธีการจัดการต้องทำการ การกดคลิกเพื่อยิงธนูนะครับ ซึ่ง ตอนนั้นผมไอตอนที่หลังจากจัดการมารผจญได้แล้วเนี่ย คือตอนที่ผม พากพระเจ้าว่า เอาพลังคืนมาเนี่ยมันไม่ใช่นะครับน่าน่าเป็นการตกพลังมากกว่า โอเคตอนนี้ ตอนนี้โอ้ ผมสู้ ตอนนี้เรื่องของแฮกเกอร์เนี่ยก็ได้ใกล้จะหมดหลอดแล้วนะครับ ซึ่งซึ่งสายฟ้าที่มาเนี่ยน่าจะเป็นของพระเจ้านะ ที่ทำลายหนามแล้วก็ลูกพลังของแฮกเกอร์นะครับ โอเคตอนนี้เฮ้ยแกแก โอ้โหได้จูจัดการฉันให้ได้สิเข้ามาเลยได้จูเข้ามาเลยแก เฮ้ยอ่ะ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 จัดการ อ่ะอ่ะ ฉันจะเสิร์ฟ จัดการได้สำเร็จโอ้พิซซ่าเหรองำ อร่อยจังเลยงำ ให้น้ำตัวบ้าอะไรเนี่ย จิกกี้แฮกเกอร์ ไว้งำงำงำต้องกินให้หมดต้องกินพิซซ่าให้หมดแล้ว เพื่อที่จะตัวใหญ่และไปเขมือบแฮกเกอร์ให้จงได้ แฮกเกอร์นะแฮกเกอร์ งำงำงำ ใหญ่มากกว่า แฮกเกอร์ โอเคครับ เมื่อกี้โอ๊ยทำไมแฮกเกอร์ตัวใหญ่จัง ตอนนี้ผมขยับเร็วมาก ผมขยับเร็วกว่าแฮกเกอร์นะครับตอนนี้ ที่ผมเล่นภาคหนึ่งของ Noob เนี่ยมันจะเป็นภาคของ remaster นะครับ ภาคเก่านะ remaster จากภาคเก่า ภาคแรก แล้วเวอร์ชันเก่าอันนี้ภาคแรกเวอร์ชันใหม่นะครับ โอเคตอนนี้นี่ผมก็กินกินกินแล้วก็กิน กินพิซซ่าจนไม่รู้ว่า ว่าจะอ้วนไปไหนแล้วนะครับน่าจะน้ำหนักเกินร้อยกิโลแล้วล่ะ ยังไงแฮกเกอร์มันก็ตัวใหญ่กว่าผมอยู่ดีครับ แต่ผมตัวใหญ่กว่ามันแล้ว เย้แฮกเกอร์ โอ้ยโอ้โอ้ยทำไมตัวใหญ่จัง พี่ก็ตัวใหญ่เกิน พี่ก็ตัวใหญ่เกิน โอ้ตอนนี้นะครับโอ้โห ผมกำลังกินพิซซ่านะครับ ผมก็ผมก็ต้องทำให้อย่าให้มันกินพิซซ่าด้วยนะครับ ไม่งั้นมันน่าจะตัวใหญ่กว่าผมด้วยแหละ ครับลองให้มันกินดูว่าแล้วมันตัวใหญ่ขึ้นนะผู้ชม โอ้โหแย่ละ ตัวใหญ่มันโดนพิซซ่าเลยเหรอ โอ้โห แสดงว่าผมตอนนี้ผมต้องไล่กินพิซซ่า ตอนนี้นะครับผมได้ตัวใหญ่กว่ามันแล้วนะ มาเลยอ่ะ โห ว้าว ว้าว ว้าวนี่มันตัวบ้าเลยเนี่ย โอ้ทำไมตัวใหญ่จังเลย เขียนว่าดูปะทะกับ big hacker big hacker ไม่ใช่แฮกเกอร์ธรรมดานะ big โอ้โห ตายแล้ว ตอนนี้นะครับ ผมตัวใหญ่มากๆผมต้องหาพิซซ่ากินนะครับเพื่อที่จะจะทำให้ตัวเองตัวใหญ่ขึ้นให้มากที่สุดนะครับที่จะทำได้นะ ผมก็จะล่อให้มันไม่ไปโดนพิซซ่ามากที่สุดนะครับ ตอนนี้ผมกินพิซซ่าได้เยอะมาก ผมจำได้ว่าดะว่าด่านท้ายๆมันแฮกเกอร์มันตัวใหญ่มาก แถมมันมีหลายตัวเลยนะ ตอนนี้ผมพยายามทำให้ตัวผมใหญ่มากที่สุดนะครับเพื่อที่จะไปเขมือบแฮกเกอร์นะครับ พี่ ผมว่าผมได้ตัวใหญ่พอแล้วที่จะเขมือบแฮกเกอร์ นูบ โอ้โหมันมี เฮ้ยแปลว่าตัวใหญ่ขึ้นกว่าเดิมหลายเท่าตัวเลยดิ แย่ละ ผมก็ต้องรีบ ทำให้แฮกเกอร์มันอันนี้โอ้โหแย่ละ ก็ต้องทำให้ผมผมตัวใหญ่มากกว่าเดิมให้มากที่สุด สุดเพื่อกินพิซซ่า พิซซ่าให้ ให้ทำให้ตัวเองตัวใหญ่แล้วก็ทำ ทำให้ตัวเองตัวใหญ่ให้เร็วที่สุดใช่ไหม โอเคได้เลย เพื่อไปเขมือบแฮกเกอร์ถ้ามันถ้าแฮกเกอร์ได้พิซซ่าอันนึงเนี่ย ถ้า ถ้าผมว่านะ ผมไปแอบกินอันนี้ของแฮกเกอร์ดีกว่า ตอนนี้ถ้าผมยิ่งตัวใหญ่ผมก็ยิ่งเขมือบได้เยอะมากขึ้น เพราะฉะนั้นผมว่า ทำตัวนี้ครับ ตอนนี้ผมน่าจะตัวใหญ่ ไอ้เกือบมากกว่าแฮกเกอร์แล้วนะ โอเคผมมั่นใจละงำ ถ้าผม ถ้าผมสามารถขโมยแฮกเกอร์ได้ตอนนี้น่าจะดีนะ ผมสามารถหยุดหนึ่งเครื่องได้ ถ้าผมสามารถ หยุดการ การกินของแฮกเกอร์ได้มันก็จะดี แต่มันมีสองเครื่องเลยท่านผู้ชม ยังไงผมสู้มันไม่ค่อยไหวอยู่ดีอะ ถ้ามันเป็นแบบนี้นะผมต้องขัดไปทีละนิดทีละหน่อย เวลาเท่าไหร่เราหกเจ็ดนาทีเลยทำไมมันเร็วจังเดี๋ยวด้านนอกไปก่อน ก็มาก็มาแฮกเกอร์ ก็มา นี่ไง ได้ผมพูดถึง โอ้ กว่าจะมีพิซซ่าแต่ละอันโผล่มาท่านผู้ชม เอ้ยเดี๋ยว โอ้ย แฮกเกอร์ เฮ้ยแฮกเกอร์แฮกเกอร์จริงเฮ้ย ผมต้องทำให้ตัวผมใหญ่กว่าแฮกเกอร์ให้ได้ ทำให้ตัวเองตัวใหญ่ขึ้นกว่านี้ ตอนนี้เราไม่รู้ว่าแฮกเกอร์ตอนนี้อยู่ไหนนะครับ โอเคตอนนี้อยู่ตรงนี้นะครับแฮกเกอร์ โอ้กินกินไปเรื่อยๆครับ โอเคตอนนี้ผมว่านะตอนนี้ผมตัวใหญ่มาก ผมเห็นพิซซ่าเป็นแกเฮ้ยยังไงผมก็ต้อง ต้องหวาดเกรงแฮกเกอร์อยู่ดีครับ เอ้ยนี่ไง เฮ้ยหนูสามตัวเลย เกลียละ หนูสามคน หนู หนูทีโอหนูสามทีโอโอเคลุยเลยหนูสามทีโอ ไปเลยลุยเดนนูบไทม์ทีโอ นูบไทม์ทีโอลุย ไปเลยครับตอนนี้นูบไทม์ทีโอกำลัง กินพิซซ่านะครับ พวกเขาคือสามพี่น้องนูบ ที่จะทำการ แบทที่จะจัดติดเม้นใส่คุณนะครับ ตอนนี้โอ้โห ตอนนี้ทั้งสามคนเนี่ย ตัวใหญ่แบบ ไม่รู้จะตัวใหญ่ไปไหนแล้วนะครับตอนนี้ เพราะว่าน่าจะเกือบเขมือบแฮกเกอร์ได้ละ นี่ โอเคแป๊บนึงตอนนี้นะครับตอนนี้นูบต้องต้อง ปะทะกับพวกแฮกเกอร์นะครับ แฮกเกอร์ enemy ก็คือกองทัพของแฮกเกอร์นะครับ นูบได้รับพลังจากพระเจ้ามาแล้วน่าจะสู้ได้นะครับ ก็คือรับพลังมาเต็มเปี่ยมนั่นแหละ ซึ่งแก๊งแฮกเกอร์พวกนี้เนี่ยจะเป็นแฮกเกอร์ไทม์ทีโอนะครับ อืม ซึ่ง ตัวของนูบต้องทำการ ขยายให้ตัวเองตัวใหญ่กว่าพวกแฮกเกอร์พวกนี้และเขมือบมันไปในทีเดียวครับครั้งเดียวคือ เบื่อครั้งเดียวเลยนะครับ ตอนนี้นูบ ตัวใหญ่มากๆนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะจัดการพวกมันได้หรือเปล่านะครับ โอเคตอนนี้ Finish him ตอนนี้นะครับ นูบต้องตัวใหญ่กว่าพวกนี้ให้ได้นะครับ โอ้ย ซึ่งพวกนี้น่าเกิดมาเรื่อยๆเพื่อเพื่อกินพิซซ่านะครับแย่งพิซซ่าของนูบกินนะ ไอ้พวก นี้มันแย่งพิซซ่าหนูกิน ศัตรูก็จะกินพวกมัน ตรงนี้ดิเออนูบเฮ้ยโอ้โหนูบชนะแล้ว โอ้ย โอ้ยนูบตัวใหญ่มาก ไปเลย อู้ โอเคครับ เดี๋ยวผมขอ โอ้ยทำไมมันแหลกจัง ไปเลยจ้า อันนี้เป็นแฮกเกอร์ยิงธนูหรรษานะครับ เกือบโดน เกือบโดน มา next ต่อไป ไม่โดนโอ้ย ยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม นี่แหละครับ โดน ยี่สิบสอง โอเค เกือบโดน จุดเก้า โดน โอเคท่านผู้ชม คราวนี้อยู่ไกลกว่าเดิม ไม่โดน ไม่โดนเถอะโถเอ้ยทำไมไม่โดนเนี่ย ปึ๊บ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  ไม่โดด ประมาณยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสามโอเคครับ โดน เรียบร้อยธนูตอนนี้แข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิม ยี่สิบสามเหมือนเดิม อ้าวท่านผู้ชม แฮกเกอร์ล่างหัวคมคม แฮกเกอร์ แฮกเกอร์ลากหัว ลากหัวใส่สลาม น่าจะเป็นมินิเกมขั้นนะครับ โอเค ตอนนี้ก็จบคลิปได้แล้ว